สวัสดีครับ สายรัดข้อมือที่อยู่ในข้อมือของพงตอนนี้นะครับ ก็คือ OPPO Band ครับ มีหลาย ๆ อย่างมีหลายแนวคิดที่แตกต่างจากสายรัดข้อมือยี่ห้ออื่น ๆ ครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบมือถือ Oppo นะครับ พงบอกได้เลยว่าสายรัดข้อมือตัวนี้น่าจะชื่นชอบได้ไม่ยากครับ เพราะว่า Oppo เอา ดี เอ็น เอ ของมือถือของ Oppo เนี่ยนะครับ เอามาใส่ในสายรัดข้อมือ OPPO Band ตัวนี้แบบเต็มที่เลยครับ เดี๋ยวในวิดีโอนี้พงเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ในรีวิวนี้นะครับ เราคงต้องมาเริ่มรีวิวกันจากตัวสเปคครับ ทาง Oppo ให้หน้าจอเป็น AMOLED มาครับ ให้สีสันที่สวยงาม มีความคมชัดที่ดีมากๆ แล้วนอกจากนี้ตัวเรือนก็ยังกันน้ำได้ที่ ห้าสิบ เมตร นอกจากนี้นะครับ แสงสว่างจากตัวสายรัดข้อมือเรือนนี้ยังสว่างมากด้วยครับ สามารถเอาไปใช้งานกลางแจ้งแบบตอนแดดจัดๆได้สบายสุดๆเลย แต่มีอย่างหนึ่งที่แอบจะน่าเสียดายเล็กน้อยครับ แต่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของสายรัดข้อมือที่ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ยังไม่เคยเห็นมีตัวไหนที่มีฟีเจอร์นี้นะครับ ก็คือฟีเจอร์ที่จะปรับความสว่างของหน้าจอได้อัตโนมัติ แล้วก็สายรัดข้อมือเรือนนี้นะครับ สามารถที่จะวัดตัว heart rate ได้แบบ real time เลยครับ นอกจากนี้ยังสามารถที่จะวัดค่าออกซิเจนในเลือดได้ด้วยครับ โดยเฉพาะตอนที่เรานอนเนี่ยครับ สามารถ track ได้นะครับว่าเวลาเรานอนมีออกซิเจนในเลือดมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้จะเอามาเช็คได้เบื้องต้นครับว่าเวลานอนเรามีอาการหยุดหายใจไหม ร่างกายเราทำงานผิดปกติตอนที่เรานอนหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดว่าค่าออกซิเจนตรงนี้มันต่ำกว่าสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลายๆ ครั้งหรือว่าเป็นเวลานานๆ ก็ควรจะไปทำ sleep test ต่อที่โรงพยาบาล แต่สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดของ OPPO Band ตัวนี้นะครับ ก็คือการที่เราจะไปตั้งค่าครับ ว่าจะให้ตัว Heart Rate Monitor จับอัตราการเต้นของหัวใจเราทุกๆ หนึ่ง วินาที ตรงนี้น่าจะเป็น Smart Band เพียงแค่ไม่กี่เรือนในราคาพันต้นๆเท่านั้นที่ทำได้ครับ นอกนั้นก็จะต้องเป็น Smart Band ที่มีราคาสักประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทที่จะเข้าไปตั้งได้ครับ ว่าอยากจะให้วัดทุกๆวินาที นอกจากนี้ฟีเจอร์ที่เด่นๆนะครับ ก็คือการที่จะ tracking การออกกำลังกายก็แบ่งเป็นทั้งหมด สิบสอง หมวดครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้เป็น Music Control ได้ครับ แล้วก็อย่างที่เห็นกันไปนะครับว่าสายรัดข้อมือเรือนนี้ก็จะทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android สามารถไปโหลดมาใช้ได้ครับ ส่วนการสั่งงานการใช้งานต่างๆ ไม่ได้แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆเท่าไหร่ครับ ใช้การสัมผัสหน้าจอแล้วก็ปาดไปมา แต่ว่าความรู้สึกก็จะคล้ายๆกับมือถือ Oppo ครับ เวลาที่เราทัชแล้วก็เปลี่ยนหน้าจอไปเรื่อยๆ หรือว่าแอนิเมชันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็จะมีความใกล้เคียงกับโทรศัพท์มือถือมากๆ โดยการใช้งานนะครับ ปกติพวกสายรัดข้อมือพวกนี้ก็จะให้เราเนี่ยปัดหน้าจอไปเรื่อยๆครับ ยิ่งมีฟีเจอร์เยอะก็ต้องยิ่งปัดหน้าจอเยอะมากๆ ส่วน OPPO Band ก็จะมีการแบ่งหมวดหมู่พิเศษออกมา หนึ่ง หมวดหมู่ครับ มันก็จะเป็นฟีเจอร์ที่เราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ตรงนี้อยู่ในหน้าจอของ Tool ครับ เวลาเข้าไปแล้วก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ตรงนี้มันเป็นฟีเจอร์ที่เราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เขาก็เลยเอามายุบรวมอยู่ในหน้าเมนูนี้ทำให้การที่เราจะสั่งงานเนี่ยก็จะหาเมนูที่ใช้ได้บ่อยๆ ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ส่วนการใช้งานแอปพลิเคชันง่ายมากๆครับ แบ่งออกเป็น สาม หมวดตามด้านล่างนี้เลย ในหมวด Health ตรงนี้จะรวมข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพของเราทั้งหมดครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานทั่วๆไปนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ ตรงที่น่าสนใจเนี่ยก็จะบอกการนอนหลับครับว่าการนอนหลับเรามีคุณภาพเป็นยังไงบ้าง ที่ผมชอบก็คือเขาจะมีข้อมูลบอกครับว่าการนอนเนี่ยมาตรฐานอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็บอกคุณภาพการนอนของเราครับ เราสามารถเข้ามาอ่านได้เพื่อที่จะเอาไปปรับได้ครับว่าเราควรจะปรับปรุงพฤติกรรมการนอนของเรายังไง ตรงนี้ถือว่าทำได้โอเคมากๆครับตัว เอส พี โอ ทู ตรงนี้เป็นปริมาณออกซิเจนในเลือดเวลานอนครับ เราเข้าไปตั้งได้ครับว่าเวลาเรานอนหลับอยากจะให้ track ตัวปริมาณออกซิเจนในเลือดหรือเปล่า ก็จะแสดงกราฟขึ้นมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายตรงนี้เป็นการแสดงข้อมูลที่ track การออกกำลังกายมาครับ ตรงนี้อาจจะไม่ใช่จุดเด่นของ OPPO Band ตัวนี้ครับ เวลาที่เราเข้าไปดูตรงนี้อาจจะเห็นว่าตัวข้อมูลเนี่ยไม่ได้มีอะไรละเอียดมากมายเท่าไหร่นัก อย่างตอนนี้พงลองออกกำลังกายมา สี่ ครั้งครับไม่ว่าจะเป็นตัวการวิ่งหรือเป็นการปั่นจักรยาน แล้วก็เป็นการตีแบดครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามันไม่ได้แจ้งข้อมูลอะไรมากมายเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะแจ้งแค่ตัว heart rate มีการวิ่งอย่างเดียวครับ ที่พงลองใช้มาก็จะมีการแจ้งครับว่าตัว Cadence ตรงนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็มีระยะทางเท่าไหร่ ใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็ใช้พลังงานไปเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากครับ เพราะว่าในเมื่อ Oppo มีข้อมูลจากการ tracking จากสายรัดข้อมือตัวนี้ไปอยู่แล้ว อยากที่จะให้แสดงรายละเอียดออกมาครับ อย่างน้อยๆก็ควรจะบอกว่าเรามีอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ในโซนไหนอะไรเท่าไหร่บ้าง ตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เอาสายรัดข้อมือตัวนี้ไปใช้ในการออกกำลังกาย แต่ในเวลาที่เราออกกำลังกายมีอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเราดูได้ง่ายมากก็คือตัว OPPO Band จะบอกเราเลยครับว่าตอนไหนที่เราดึงพลังงานจากไขมันมาใช้ก็จะขึ้นเป็นคำว่า Fat Burn ให้เราเห็นเลย ส่วนหน้าสุดท้าย Manage ตรงนี้เราจะใช้เป็นการตั้งค่า OPPO Band ทุกอย่างในนี้เลยครับ ตัว Watch Face ตรงนี้มีหลายหน้าตาให้เลือกครับ แล้วก็สีสันสดใส แต่ว่าที่ผมชอบที่สุดคือ World Clock ครับ ตรงนี้เราสามารถเข้ามาตั้งค่าที่จะดูเวลาของประเทศได้ สอง ประเทศพร้อมกันนะครับ โดยที่เวลาอันแรกเนี่ยก็คือเวลาที่เราซิงก์กับตัวสมาร์ทโฟนไว้ แต่ถ้าเกิดเราอยากที่จะดูเวลาของประเทศอื่นอีกหนึ่งประเทศ สามารถเข้ามาตั้งค่าได้ที่หน้านี้เลยครับ ส่วนหน้า More เป็นการที่จะใช้เข้าไปตั้งค่าหลาย ๆ อย่างครับ อย่างเช่น นาฬิกาปลุกสามารถเข้ามาตั้งเวลาปลุกได้หลาย ๆ อัน แล้วก็การตั้งค่าสำหรับการออกกำลังกายหรือว่าสุขภาพ ตรงนี้เข้ามาตั้งค่าได้ตรงนี้เต็มที่เลยครับ แล้วก็ตัว Heart Rate Tracking ครับ ตรงนี้เราสามารถเข้ามาตั้งค่าให้ OPPO Band วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ทุกๆ หนึ่ง วินาที แต่ตรงนี้ต้องยอมรับกันด้วยนะครับว่าเวลาเข้ามาตั้งค่าแบบนี้ ตัว band ก็จะใช้พลังงานเยอะขึ้นครับ เพราะว่าต้องใช้เซ็นเซอร์ให้ถี่ขึ้น แล้วก็ออกไปประมวลผลโดยใช้ตัว ซี พี ยู มากขึ้นครับ ก็จะกินพลังงานมากขึ้น เท่าที่ผมลองใช้มาครับ ก็จะใช้งานได้จาก สิบสอง วัน ตรงนี้เหลือแค่ประมาณ หก วัน หรือว่าถ้าออกกำลังกายเยอะๆ อาจจะเหลือแค่ ห้า วันเท่านั้นเองครับ ตรงนี้จะได้มีข้อมูลเอาไว้ตัดสินใจได้ครับว่าอยากจะใช้ฟีเจอร์ไหนบ้าง ส่วนคนที่อยากได้ตัว OPPO Band ตรงนี้ เดี๋ยวพงทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างครับ จะได้เข้าไปดูข้อมูลแล้วก็เป็นการสั่งซื้อได้แบบง่ายๆ ส่วนเรื่องต่อไปที่เราต้องมาพูดกันครับ ตัว preference ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ครับ เป็นการตั้งค่าพื้นฐาน ตัว Night Mode ตรงนี้ก็จะเป็นการสั่งงานให้ OPPO Band เนี่ยไม่ทำงานครับ เวลาที่เราต้องการที่จะนอนหลับพักผ่อนไม่อยากให้หน้าจอติดขึ้นมาสว่างขึ้นมารบกวนเวลาเรานอน สามารถเข้ามาตั้งค่าเวลาได้ที่หน้านี้เลย แล้วจากทั้งหมดที่ผมเล่ามานะครับ จะเห็นว่า OPPO Band แตกต่างจาก Smart Band ยี่ห้ออื่นๆ เยอะมากๆ ทาง Oppo ตั้งใจให้ Smart Band เรือนนี้ใช้ง่ายครับ ไม่ได้ต้องการที่จะให้เราเนี่ยดูข้อมูลที่เยอะนะครับ ถึงแม้ว่าบางทีผมอาจจะเสียดายเล็กๆน้อยๆ เพราะฉะนั้นลองตัดสินใจกันดูแล้วกันครับ ในราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท OPPO Band เป็นตัวเลือกที่ดีไหมสำหรับคนที่กำลังเข้ามาดูอยู่ ผมก็หวังว่าในคลิปวิดีโอนี้ของพงน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ และถ้าเกิดคิดว่ามันมีประโยชน์แบบนั้นจริงๆ พงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พงหน่อยละกัน ยังไงไว้เจอกันอีกทีวิดีโอหน้า สวัสดีครับ